สวัสดีครับผมช่องไอป่า1994นะครับวันนี้จะมาเปลี่ยนผ้าเบรกหน้า NP เบรกผ้าเบรกหน้าของในรถ Navara NP 300ให้ดูนะครับก็คือทำให้เป็นแนวทางเนาะ ก็คืออย่างแรกคือถอดล้อก่อนนะครับเดี๋ยวมาเริ่มทำกันนะครับ นี่นะครับแกะล้อเสร็จนะครับก็ประมาณนี้เนาะ ก็คือผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะนี่คือครั้งแรกเหมือนกัน ดูจากใน YouTube เอานะครับศึกษาเอาเนาะ เหมือนให้แกะเบอร์น่าจะเบอร์14นะครับตัวนี้เนาะ เป็น ฝักเบรกนะครับอาจจะลองมาเริ่มทำกันนะครับ นี่นะครับ ผ้าเบรกเลยละก็ ตอนผ้าเบรกออกเหรอ ดึง ออกมานะครับสังเกตเขาจะมีแผ่นเนาะ แผ่นล็อกตัวนี้ ปึ๊บ ยกออก ก็พยายามจำไว้วันนี้เนาะ ถอดยังไงใส่อย่างนั้นเราต้องจำไว้ยังไงครับ ก็อีกฝั่งหนึ่ง เลื่อนออกฝั่งนู้นเหมือนกัน สังเกตแผ่นนะครับจำไว้เนาะ แผ่นอยู่ตานี้ก็ไปฝั่งนี้ นี่นะครับก็คือของใหม่เนาะ ของยี่ห้อของ Compact primo นะครับ นี่ของเก่าเนาะเอาจริงถ้าเปรียบเทียบนี่ เหลือเยอะอยู่เลยนะ <laughs> ให้ดู นี่นะครับ ห่างกันนิดเดียวเองอะ แต่ว่ารถผมมันเบรกไม่ค่อยอยู่ไงเพราะว่า ล้อมันโตนะครับเดี๋ยวมาลองติดตั้งกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับแย่เนาะ ให้ลงปุ๊บแล้วก็ ข้างล่างนี่นะ ประมาณนี้นะ แล้วก็จะดันปุ๊บจะเข้าล็อกของมันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็คือให้เรา ใส่นะครับ ก็คือมันใส่ได้เลยเนาะไอตัวแผ่นผมลองศึกษามาแล้วก็บอกว่าแผ่น ตัวของเก่านะครับ แผ่นตัวนี้เนาะ ไม่ต้องใส่นะครับผมลองสอบถามทางร้านมันแหละตอนแรกผมก็ใส่แหละทีนี้ผมก็ ลองสอบถามทางร้านก็บอกไม่ต้องใส่นะครับก็คือใส่แบบนี้เลย ปกติ แล้วก็ใส่ล็อกได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมล็อกก่อนนะครับ พอใส่เบรกเสร็จก็ใส่ล้อได้เลยนะครับ ก็ขันให้แน่นเหมือนเดิมเนาะ ก็แล้วก็เราก็เอาไปวิ่ง เทสทดสอบนะครับ ลองวิ่งระยะสั้นๆก่อนเนาะวิ่ง ลองไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือก็ประมาณนี้ครับเป็นผ้าเบรกผมก็ไม่ค่อยได้ชำนาญเนาะก็ อาจจะอธิบายไม่ค่อยละเอียดหรือถูกมากเท่าไหร่ ก็ของผมเป็น รถตัวนี้ประมาณ 80,000 โลเนาะเดี๋ยวใช้สัก10,000 โลเดี๋ยวผมจะอัพคลิปรีวิวนะครับว่า หลังจากใช้ประมาณ10,000 โลจะเป็นยังไงนะครับมีเสียงไหมมีเป็นฝุ่นดำไหมอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวจะมารีวิวคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ